ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C220 คันนี้เป็น W202 ปี 1997 ครับ เครื่อง M ตอง 1 เดินเรียบไม่สวิง เกียร์อัตโนมัติเข้านิ่มปกติ ภายในสีครีมสวยเดิมโรงงาน วิทยุ USB พอมีไว้ฟัง กระจกไฟฟ้ารอบคันขึ้นครบ รถสวยพร้อมใช้ แอร์เย็นช่วงล่างดี เครื่องดี เกียร์ดี ล้อแม็กขอบ 18 ลายบาบัส จัดส่งมาแล้วพร้อมใช้ สีเดิมโรงงานมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน ภาษีปี 67 เอกสารพร้อมโอน ขอย้ำเตือนครับ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น รถทุกคันเลยนะครับ รถคันนี้อยู่ราชบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว